สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 6:05 น.อากาศกำลังดีครับ ออกจากที่พักผมห่างจาก สะพานมอญ 50 เมตร นี้ ผมจะรีวิวบรรยากาศ ของสะพานมอญให้ดู สวยมาก ไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ มีร้านขาย นี่ครับ ซอยนี้คือ ซอยทางไปสะพานมอญ นี่นี่
แต่ก็ไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนๆแล้ว
ร้านโจ๊ก ผมมาผมก็จะมาทานร้านเนี้ย บ่อย นี่เป็นอาหารเช้า ของทางร้านนะครับ น่ากินมาก แล้วผมสั่งกาแฟมาอีก ใครที่เคยมาสังขะก็น่า เที่ยวสะพานมอญก็น่าจะมาเคยมาร้านนี้ ร้านอาหารมอญ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทานอาหารเช้าก่อนนะครับ คนเยอะเลย คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน
ไม่เจอเพื่อนเกยดีกว่า หนึ่งสองสาม
อันนี้สะพานไม้ไผ่ของแท้ ไม่รู้เขาไปยังไง เดี๋ยวว่าจะใส่บาตรเสร็จจะลองไปดู
ก็มา
ถ่ายรูปได้สวย
ข้างล่างลงไปเดินนะ
และนู่นคือฝั่งที่ผมพักอยู่ เราดูหมอกข้างครับ หมอกภูเขา อะไรมันจะสวยขนาดนี้ พอดีฝนตกด้วยหมอกก็เลยเยอะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปใส่บาตรกันครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเดินสะพานไม้ไผ่กัน ดูสะพานมอญ หนวด นี่เราก็ลงมา เกาะติดใกล้แม่น้ำ นี่ผมมา ปีที่แล้วไม่มีนะ นี่เรือหางยาว ก็มีนักท่องเที่ยวมา วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ว่ากดหน่อย มากดนะ
โอ้โคตรแรง น่าจะเป็น ฟอร์ดตัวใหม่ดูแล้ว เครื่องฟอร์ดตัวใหม่ อันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงทำไว้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวชมวิว ไม่ใช่นะครับเอาไว้ให้เรือหางยาวลอด เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ นี่ไง เรือหางยาวอยู่วิ่งมาอย่างนี้ปื๊ด จะลอดไป มันก็จะไม่กีดขวางการจราจร การเดินทางของ ชาวบ้านแถวนี้ ตอนนี้ก็ 7:15 แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับ พักกลางสระบุรี ฝากเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ หาเวลาว่างมาเที่ยว อันนี้คือจุดกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตาม กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ทำ คลิปดีๆต่อไป ไว้ติดตามผม ในคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ Tui Connect